สวัสดีครับพี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวัน กันยายน พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองปายนะครับ ชายแดนรัฐฉานติดกับรัฐกะเรนนีนะครับ วันนี้โฆษกของกองกำลัง PDF ได้ออกมาแถลงข่าว การสู้รบกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่เมืองปายนะครับ ชายแดนติดกับรัฐกะเรนนีนะครับ กองทัพพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF กองกำลัง PDF ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่านั้นได้จับกุมพี่น้องชาวบ้านนะครับ วันนี้มากกว่า 100 คนนะครับ ทางพม่าจับกุมตัวไประหว่างการสู้รบกันกองกำลัง PDF และกองทัพพม่าในพื้นที่เมืองปายนะครับ ชายแดนรัฐฉานติดกับรัฐกะเรนนีครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF นะครับได้มีการออกมาเรียกร้องให้กองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับ ปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบแต่อย่างใดนะครับ แต่กองทัพพม่านั้นไม่ยอมปล่อยพี่น้องชาวบ้านนะครับ เอาพี่น้องชาวบ้านไปเป็นตัวประกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองปายค่อนข้างตึงเครียดนะครับ กองทัพพม่านั้นได้จับกุมตัวพี่น้องชาวบ้านไปนะครับ ไม่ยอมปล่อยตัวกลับมาอย่างหมู่บ้านนะครับ กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับ ที่มีการตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง PDF เมืองปายนะครับ กองกำลัง PDF เมืองลอยก่อ กองกำลัง PDF เมืองไผ่คนนะครับ กองกำลัง PDF กรุงเนปิดอว์นะครับ เมืองหลวงของประเทศพม่า กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF กองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA กองกำลัง KGZ นะครับ อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาค กองกำลัง URF นะครับ อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคเช่นกันนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF เป็นจำนวนมาก หลายหมู่หลายกลุ่มนะครับ ที่มารวมกันอยู่ในพื้นที่เมืองปายและเมืองไผ่คนนะครับ ทำให้สถานการณ์วันนี้ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ กองทัพพม่านั้นก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวพี่น้องชาวบ้านแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นะครับทางพม่านั้นได้จับกุมตัวพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวประกันนะครับ ป้องกันให้กองกำลัง PDF นั้นไม่เข้ามาโจมตีกองทัพพม่านะครับ ที่มีการตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนพื้นที่เมืองปายและเมืองไผ่คน ชายแดนรัฐฉานติดกับรัฐกะเรนนีครับ นะครับ เรามาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองกาทา เขตภูมิภาคสะแกงครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF ทั้งสองกลุ่มนะครับได้ปฏิบัติการใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคาทา เขตภูมิภาคสะแกงครับ วันนี้นะครับวันที่ 23 กันยายนนะครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ กำลัง PDF ได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคาทา เขตภูมิภาคสะแกงครับ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับกองกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนติดกับระเบิดนะครับเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่า เข้าไปทิ้งระเบิด9ลูกนะครับส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิต8รายนะครับได้รับบาดเจ็บ3รายครับ กองกำลัง PDF นะครับวันนี้ได้ใช้โดรนปฏิบัติการเข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องวันนี้นะครับกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงนะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงและในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF มาแผนใหม่นะครับไม่ต้องไปปะทะกับกองทัพพม่าโดยตรงนะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกง ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับที่มีอยู่หลายหมู่หลายกลุ่มในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงครับ แล้วมาดูข่าวต่อมานะครับพี่น้องครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นะครับได้วางระเบิดนะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายครับ วันนี้นะครับวันที่ 23 กันยายนนะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับได้ออกมาปฏิบัติการในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง เมื่อเวลา 11:50 น.นะครับกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับกำลังจะออกไปจากพื้นที่เมืองย่างกุ้งไปอย่างพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ กองกำลัง PDF นะครับได้ไปวางกับหลักระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับหลักซุ่มโจมตีอยู่ข้างทางครับ เมื่อเวลา 11:50 น.นะครับขบวนรถของกองทัพพม่ามาถึงนะครับมาด้วยกัน2คันนะครับของกำลัง PDF ได้ใช้อาวุธประจำกายนะครับยิงกระหน่ำขบวนรถทหารพม่ากองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ขบวนรถทหารพม่าได้รับความเสียหาย1คันนะครับทหารพม่าได้เสียชีวิต6รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีก5รายครับ กองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับหลักซุ่มโจมตีอยู่ข้างทางนะครับขบวนรถทหารพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับต้องล่าถอยไปก่อนนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนัก ทางออกไปจากพื้นที่เมืองย่างกุ้งไปอย่างเขตรัฐมันตะเลครับ การปะทะกันวันนี้นะครับกองทัพพม่านะครับได้ใช้อาวุธประจำกายนะครับยิงตอบโต้กองกำลัง PDF นะครับส่งผลให้กองกำลัง PDF นั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นการปะทะกันกองกำลัง PDF และกองทัพพม่าในพื้นที่เมืองย่างกุ้งเมืองหลวงแห่งที่2ของประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ เรามาลงข่าวต่อไปนะครับพี่น้องครับเรามาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับวันนี้วันที่ 23 กันยายน เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะครับกองทัพพม่ากำลังพล 100 นายนะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับวันนี้วันที่ 23 กันยายน เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะครับทางพม่านะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับได้นำกำลังพล 100 นายนะครับและเข้ามาปิดล้อม กองกำลัง PDF นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมงเขตภูมิภาคสกายครับ กองทัพพม่านะครับกำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีฐานทัพ เคลื่อนที่เร็วของกองกำลัง PDF นะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ 30 นายนะครับกองทัพพม่านะครับกำลังพลมากกว่านะครับได้ใช้อาวุธประจำกายยิงกระหน่ำนะครับทำให้กองกำลัง PDF นั้นต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า กองทัพพม่าโจมตีอย่างหนักนะครับกองกำลัง PDF สู้ไม่ไหวนะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่านั้นได้ปล่อยสายข่าวเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายในพื้นที่เขตภูมิภาคสแกงและในพื้นที่เขตภูมิภาคอื่นๆนะครับกองทัพพม่านั้นพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะกวาดล้างกองกำลัง PDF รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นั้นให้หมดไปนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพพม่านะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคนะครับวันนี้ได้เข้ามา หลังจากได้กองกำลัง PDF นะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดนะครับหลังจากที่กองทัพพม่านั้นเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก กองทัพพม่านะครับสามารถยึดค่ายของกองกำลัง PDF เอาไว้ได้1แห่งนะครับในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ ก่อนออกจากพื้นที่ไปนะครับกองทัพพม่านะครับได้เผาทิ้งนะครับ ค่ายพักพิงโซ่คาวหรือว่าฐานทัพโซ่ขาวของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ กองกำลัง PDF นะครับได้เผาทิ้งฐานทัพเคลื่อนที่เร็วของกองกำลัง PDF นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ กองทัพพม่านะครับได้เผาทิ้งนะครับฐานทัพโซ่ขาวของกองกำลัง PDF ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ กองทัพพม่านะครับยังได้เผารถจักรยานยนต์อีก2คันนะครับที่กองกำลัง PDF นั้นเอาไปไม่ทันนะครับเนื่องจากต้องเหนียวชีวิตรอดนะครับออกจากฐานทัพไปนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเมียงค่อนข้างตึงเครียดตลอดทั้งวันนะครับกองทัพพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับมีการตามล่ากองกำลัง PDF ตลอดทั้งวันนะครับกองกำลัง PDF นั้นวันนี้ต้องล่าถอยไปก่อนนะครับไปอยู่อย่างพื้นที่ภูเขาและพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทางโฆษกของกองทัพพม่านะครับพันเอกจอมินทุนนะครับก็เคยออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าจะมีการกวาดล้างกองกำลัง PDF อย่างหนักนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาค ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับอีกหลายพื้นที่อีกหลายเมืองนะครับที่กองกำลัง PDF นั้นตั้งฐานทัพอยู่นะครับวันนี้ก็เริ่มเห็นผลชัดเจนนะครับกองทัพพม่าเริ่มเอาจริงเอาจังนะครับเข้ากวาดล้างกองกำลัง PDF ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง ในพื้นที่รัฐฉานและในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ